สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้เรามีแขกรับเชิญมาหนึ่งคนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะน้องเอทีอาคานะคะชื่ออะไรคะ ชื่อน้องเหนือนะคะโอ้โหมาจากทางเหนือหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมมาจากทางเหนือเลยไหม วันนี้นะคะน้องมากับคุณพ่อคุณแม่มารับรถที่ทีอาคาตั้งแต่เช้าค่ะบอกเลยค่ะว่าวันเดียวจัดจบแน่นอนค่ะอ่ะย้ำอีกทีนะคะว่าเราอยู่กันที่ทีอาคาเสรีไทย73นะคะเปิดตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 5:30 นเป็นทุกวันนะคะบอกเลยค่ะลูกค้าขาลูกค้าเนืองแน่นมากๆเลยไม่ว่าเช้าหรือเย็นเมื่อกี้เพิ่งจะไลฟ์สดตอน 4:30 นไปวันนี้ตอน 2 ทุ่มเราก็เจอกันอีกแล้วค่ะคุณลูกค้าบางคนนะคะอาจจะไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้างและนำเสนอรถอะไรไปบ้างค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะน้องเอนะคะบอกเลยค่ะว่า ตอนคืนนี้จะมีเป็นทั่ว Toyota Revo คันนี้เลยค่ะขาวใหญ่โอ้โหบอกเลยว่าไม่รู้ระหว่าง Revo กับน้องเอใครใหญ่กว่ากันเลยดีกว่าค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้า Revo คันนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องเจพาดูรอบคันเลยค่ะว่าใหญ่ขนาดไหนบอกเลยค่ะคันนี้ สวยมากขาวมากแถมที่สำคัญนะคะ ประโยชน์ใช้สอยเยอะจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะมีคนจับจองเยอะมากเลยค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางเราอะนะคะได้บอกลูกค้าไปหลายๆคนเลยว่ารถเรานะคะมีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นรีโวจะเป็นไซส์กลางไซส์เล็กเรามีหมดหรือจะเป็น Toyota Altis เราก็มีนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่วันนี้น้องเอเลือกคันนี้มาเลยว่าพี่ใหญ่ของเราในตระกูลโตโยต้าของเรานี้โอ้โหบอกว่าใหญ่จริงๆพร้อมกับเป็นขาวอวบบอกเลยค่ะว่ามันน่าที่จะ ขับ แน่นอนเลยค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นปี 2018 ค่ะคุณลูกค้าบอกเลยว่าปียังใหม่อยู่เลยปีใหม่มากแล้วดูกระจังหน้านะคะเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะคะไฟหน้านะเป็นแบบ LED นะและที่สำคัญนะคะโอ้โหโฉมเขาสวยมากแล้วก็ทำเป็นโครเมียมนะคะ3เส้นเรียงกันยาวๆนะดูด้านหน้าแล้วก็มีไฟตัดหมอกสีขาวนะคะโอ้โหบอกว่าเก๋สุดๆเลยแล้วด้านหน้านะคะบอกว่าก็ทำเป็นสวดทรงเป็นเหลี่ยมเป็นโค้งได้ดีและตอบโจทย์ลูกค้าทีเดียวเลยค่ะ ถ้าคนไหนนะคะสนใจลองทักมาหาน้องเอได้ถามน้องเอได้เลยค่ะว่ารถคันนี้มีปิดจองไปแล้วหรือยังโอ้โหนี่ลูกค้าเราประทับใจมากเลยขอไลฟ์สดกันด้วย <laughs> น่ารักจริงๆเลยค่ะมาจากต่างจังหวัดด้วยนะมารอรับรถโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเอจะพาดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าส่วนมากทุกคนนะคะจะรู้อยู่แล้วว่า รถของเรานะ เป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆเลยเดี๋ยวเรามาดูภายในเดิมๆกันดีกว่าว่าเดิมๆของเราเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห คุณลูกค้าขา นี่เลยค่ะคุณลูกค้าเหมือนเดิมทุกครั้งที่เคยโปรโมทหรือบอกลูกค้าตลอดว่า เครื่องของเรานะคะเราเน้นเรื่องความสะอาด คุณภาพน้ำมันไม่เยิ้มแล้วก็แบบเดิมๆอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะลูกค้าลองดูก่อนนะคะว่าโอ้โหแม้กระทั่งเครื่องนะคะนี่เลยเอ็นรูปให้ดู ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีคราบสกปรกเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วก็บอกเลยค่ะว่า QC นะคะโอ้โห ดูเดี๋ยวดู QC นะคะ QC นะคะบอกเลยไม่มีการขยับแล้วก็ยังตรงปกติเหมือนเดิมเลยเนาะโอ้โหบอกเลยค่ะคุณลูกค้านี่ QC ทุกตัวนะคะอยู่ตรงครบหมดทุกจุดนะคะไม่มีขยับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง เพจนะคะเดี๋ยวดูเพจโอ้โหดูเม็ดอาร์ตอยากให้โชว์เม็ดอาร์ตมากเลยเรียงตัวกันสวยงามมากๆเลยคุณลูกค้าดูค่ะ ดูสิคันเดิมๆของเขานะคะบอกเลยว่าสวยจริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจกันนะนี่เลยแผ่นเพจทุกคันนะคะต้องมีอยู่ตรงนี้นะคะของ TOYOTA REVO คันนี้อยู่ตรงนี้แม้กระทั่งป้ายมอก.หนุนอยู่ตรงนู้นค่ะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่า ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่าน็อตนี่ ทุกครั้งที่เคยบอกเสมอว่าถ้าน็อตไม่ขยับนี่ค่ะน็อตไม่ขยับก็คือของเดิมๆแน่นอนค่ะแล้วเราไล่แล้วขึ้นมานะคะเป็นฝากระโปรงนะเป็นฝากระโปรงแบบเดิมเลยนี่ค่ะ บอกเลยว่าเขาเรียกว่าตัวโป้งตัวปั๊มยังอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์ตเรียงตัวกันสวยงามมากๆเลยแล้วพกป้ายข้อควรระวังทุกอย่างยังมีอยู่ครบและที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวให้น้องเจแพนไปนะนี่เลยคำว่าโตโยต้า บอกเลยค่ะว่าที่ทีอาคาทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าอะไรคำว่าโตโยต้าเนี่ยมันต้องมาจากศูนย์ แต่เรามีให้ตามปกติของศูนย์โตโยต้าเนี่ย ทำมาอย่างนี้เลย ที่สำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะรถนะคะหนึ่งคันลูกค้าต้องอยากได้มาดูเรื่องคานหน้ากัน มาดูเรื่องคานหน้ากันลูกค้านี่เลยคานหน้าของเรานะคะ เป็นคานเดิมมี R เหมือนเดิมมี L เหมือนเดิมร่องรอยการใช้งานก็เหมือนเดิมนะคะลูกค้านี่เลย บอกเลยค่ะลูกค้าค่ะเราไม่หลอกแน่นอนร่องรอยของการใช้งานเราจะไม่ลบออกเพราะอยากให้ลูกค้ารู้จริงๆว่า สิ่งที่เราทำนี่คือเดิมๆทั้งนั้นเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างของเรานะคะคุณลูกค้าขานี่เลย ดูล้อสิคะคุณลูกค้าขาโอ้โหสวยงามมากเป็นล้อ ของ Toyota โดยตรงนะโอ้โหแม็กนี่สวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาและแถมยางนี่ยังใหม่เอี่ยมเลยร่องรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆเลยค่ะดูสิคะยังมีร่องเหลือเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเอ๊ดูให้รถ ของยางรุ่นนี้ปีอะไร โอ้โหบอกเลยค่ะว่า ยางเนี่ยเป็นปีอะไรเนาะเดี๋ยวนะคะ ยางใหม่อยู่เนาะ
มันมืดไปหน่อยมองไม่เห็น
ยางยัง ใช่มันมืดไปหน่อยแต่มองไม่เห็นแต่ปียางยังใหม่อยู่น่าจะเป็นปี220 2น่าจะ20ค่ะโอ้โหแต่บอกว่าโดยรวมแล้วยังใช้งานได้อีกเยอะเลยค่ะลูกค้าค่ะอ่ะ ไอ้เจ้ารีโวคันนี้อ่ะแล้วก็จะมีโลโก้นะคะเป็น Hilux นะคะเป็น Hilux นี่เลยอยู่ด้านข้างใส่ให้เก๋ๆอยู่ด้านนี้เลยค่ะจากตัว โตโยต้าคันนี้แล้วก็มาดูด้านกระจกนะคะส่วนตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมด้านบนด้านล่างเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตัดขอบด้วยไฟโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะนี่เลยเก๋สุดๆเดี๋ยวเรามาดูบันไดด้านข้างกันมั่งดีกว่า นี่เลยค่ะลูกค้าเชยชมหน่อยนะคะรถคันนี้นะมันเป็นโฟยกสูงนะเพราะฉะนั้นเรามีบันไดด้านข้างคุณดูบันไดด้านข้างสิคะเนี่ยลูกค้า เนียนมากๆแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำคือใช้จริงค่ะแต่ใช้น้อยมากๆเลยเพราะว่าร่องรอยการใช้งานเนี่ยมีแต่น้อยจริงๆค่ะและที่สำคัญนะคะ หน้ากว้างอย่างที่เคยบอกคือรถบางคันเนี่ยเวลาเราทำหน้าทางขึ้นเนี่ยมันเล็กเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราเหยียบขึ้นอ่ะมันจะพลาดได้แต่เจ้ารีโวคันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเขาทำออกมานะทำเป็นหน้าใหญ่มากเลยสามารถเหยียบได้เต็มเท้าแล้วก็ขึ้นได้สะดวกมากๆโดยที่ ถ้าเป็นแบบพ่อแม่พี่น้องที่ขึ้นง่ายๆขึ้นไม่สะดวกอ่ะมันจะเหยียบขึ้นง่ายแล้วก็มีที่โหนข้างในด้วยโอ้โหบอกเลยว่าเขา เรียกว่าเขาดูแลใส่ใจทุกอย่างเลยจริงๆค่ะสำหรับรีโวคันนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้างด้านนี้จะเป็น ประตูด้านเข้านะคะกระจกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะคะมือจับเป็นโครเมียมบอกเลยนี่แค่เอจับก็เงามากแล้ว เงาจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะโอ้โหบอกเลยว่า คันนี้แถมเป็น smart cab อีกด้วยนะเดี๋ยวนะคะเอจะพาเดินไปดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในคันนี้เป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าแต่ละคันจะไม่เหมือนกันแน่นอนแต่นี่เขามีเอกลักษณ์เป็นของเขาโอ้โหบอกเลยว่าเดี๋ยวให้น้องเจพาเดินไปดูด้านข้างกันบ้าง นี่เลยค่ะบอกเลยค่ะโหแค่เปิดออกมาก็ดูกว้างนะคะลูกค้าใหญ่มากๆเลยที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะถ้าลูกค้าพาเดินทางไปต่างจังหวัดหรือทุกคนมีจำนวนหน่อย 4-5 คนหรือเป็นครอบครัวบอกเลยค่ะว่าใหญ่จริงๆเดี๋ยวจะให้ดูแคปหลังที่เป็น smart cab ขึ้นง่ายสะดวกมากๆเลยโอ้โหคุณลูกค้าดูสิคะ ว่ามันกว้างขนาดไหน คือสามารถเขาเรียกว่าโรลเลอร์เบดผ่านได้หรือเอาจักรยานใส่ปั่นยังผ่านได้เลยค่ะเพราะว่ามันใหญ่จริงๆกว้างจริงๆ คือถ้าตรงนี้นะคะบอกเลยถ้าเป็นนั่งนะเดี๋ยวเอ๊จะลองนั่งให้ดูนะ นี่เลยคือมันนั่งเนี่ย คือมันไม่ติดเนาะปกติแล้วว่าถ้าเป็นนั่งแบบ cab เนี่ยมันจะเมื่อยมากต่างจังหวัดไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรมันจะเมื่อยมันจะเล็กแต่เบาะนะคะว่ารุ่นนี้เบาะเขาแน่นจริงๆแล้วแถมเบาะเขาใหญ่นั่งได้เต็มเขาเรียกว่านั่งได้เต็มสะโพกมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าเนี่ยนั่งได้เต็มสะโพกทำให้เราไม่เมื่อยแต่บางคันเนี่ยนั่งไม่เต็มนะนั่งไม่เต็มนะบางยี่ห้อแต่ว่า มันจะทำให้เราเดินทางแล้วมันจะเมื่อยแต่นี่นั่งแบบโหได้เต็มเท้าเต็มตูดเลยเต็มสะโพกมากๆเลยแล้วแถมเนี่ยเอ๊สูงตั้งเกือบ180 สูงประมาณ168กับ170อ่ะยังนั่งเบาะขายังไม่ติดเลยค่ะนี่ขนาดว่าขยับเบาะแล้วนะ แล้วที่สำคัญข้างหลังเนี่ยโอ้โห มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับฟูกอ่ะนิ่มมากเลยค่ะเนี่ยนิ่มมากเลยมันไม่ใช่เป็นพลาสติกนะพลาสติกในส่วนหนึ่งแต่เรามีฟูกเอาไว้รองหลังโอ้โหบอกเลยค่ะคุณลูกค้านิ่มจริงๆนั่งสะดวกมากๆเลย กว้างกว้างจริงๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนหน้ากันบ้างดีกว่า มันเป็น smart cab อะคุณลูกค้ามันก็เลยขึ้นลงสะดวกโซนด้านหน้านะคะเบาะดูเรื่องเบาะของเขาก่อนเลย เบาะเขาเนี่ยเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าแต่เบาะผ้าเนี่ยบอกเลยค่ะเป็นลายสีน้ำตาลอ่อนๆคล้ายๆกับ ผ้าไหมอ่ะเป็นลายผ้าไหมอ่ะสวยจริงๆค่ะคุณลูกค้าขาสวยจริงๆแล้วแถมนะเบาะแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ดูเบาะสิคะว่ามันแน่นขนาดไหนอ่ะร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆค่ะคุณลูกค้าขาเนี่ย น้อยมากๆเลยถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าใช้งานเยอะๆเนี่ยเบาะมันจะยุบตัวหรืออาจจะทำให้เบาะเนี่ยฉีกขาดได้แต่คันนี้นะคะโดยรวมแล้วอ่ะเบาะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยค่ะคุณลูกค้าใช้งานน้อยมากๆเลยเดี๋ยวเอ๊จะลองขึ้นไปนั่งดู โอ้โหบอกเลยค่ะว่าคือมันนั่งนี่สบายมากๆเลย คือมันนั่งแบบ ได้เต็มนะคุณลูกค้าขานั่งได้เต็มเนี่ยปรับเบาะได้ด้วยนะคะ นี่ปรับเบาะได้สบายๆลูกค้าอยากนั่งขนาดไหนปรับเบาะได้ปกติเลยและที่สำคัญนะคะบอกเลยค่ะว่าโอ้โห เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถนะคะคุณลูกค้าขา สตาร์ทรถนี่เลย สตาร์ทรถให้ลูกค้าดูเลยค่ะว่า รถของเรานะคะพอสตาร์ทมาปุ๊บบอกเลยค่ะว่าหน้าจอขึ้นอย่างสวยงามมากๆเลยที่สำคัญนะคะพวงมาลัยนะดูสิคะว่าเนียนมากๆเนียนสุดๆเลยแทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรเลยแถมเวลาเราคิดว่ามันมืดแล้วนะเราก็นี่เลยค่ะยังมีไฟนะให้ลูกค้าดูได้อีกสบายๆในรถได้เลย รถคันนี้นะคะปุ่มกดที่มันเป็นไม่ว่าจะเป็นลำโพงหรือว่าโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกมีปุ่มบอกหมดแล้วเนี่ยพอเอ๊ะกดปุ๊บมันขึ้นหน้าจอด้วยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมสามารถเลือกหมวดหมู่ได้เลยนี่เลยคุณลูกค้าเห็นไหม มันก็สามารถปรับได้ทุกอย่างเลยถือว่าดีเพลงก็เพราะอีกต่างหาก เก๋มากๆเลยค่ะลูกค้า แล้วก็หน้าจอของเขานะคะเป็นแบบอย่างนี้เลยแล้วก็ปรับมาเป็น เขาเรียกว่าไมค์แล้วก็ ฟังก์ชันของเขาหลากหลายจะมีหน้าจอแบบนี้ นี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะมีแจ้งเตือนและตรงกลางนะคะคอนโซลของเขาจะเป็นคอนโซลของตัว Revo เนี่ยจะเป็นแบบสไตล์แบบ2แบบ คือแบบคล้ายๆกับหนังด้านบนแล้วก็เป็นโครเมียมคาดเส้นสีเงินอีกต่างหากค่ะคุณลูกค้าค่ะ ดูแล้วเก๋ไปอีกแบบหนึ่งค่ะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นช่องแอร์แยกได้ด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ซ้ายขวาเป็นช่องแอร์ใหญ่ด้วยนะคุณลูกค้าใช้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะเนี่ย ปรับเนี่ยสบายเลยคุณหนาวฝั่งนู้นคุณก็ปรับเอา นี่เลยไฟขอทางอยู่ตรงกลางแล้วก็มีเวลาบอกเวลาเรียบร้อยหมดค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาในด้านหน้าจอมั่งเป็นหน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็น touch screen นะคะคุณลูกค้านี่ปรับด้วยมืออย่างนี้ได้เลย หรือจะจับตรงที่พวงมาลัยก็ได้เช่นกัน หน้าจอน่าประมาณสัก15 นิ้วได้ค่ะคุณลูกค้าเนี่ย โอเคเลยนะเก๋มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับแอร์นะเขาก็จะปรับไว้แอร์เนี่ยจะมีหลายแบบ อันนี้ก็คือเอาไว้ปรับว่าจะเข้าตัวเราเอง หรือจะปรับให้แค่เข้าตัวเข้าช่วงตัวช่วงขาคือมีรายละเอียดบอกหมด อันนี้ก็จะเป็นหมวดเกี่ยวกับแอร์เปิดแอร์แบบนี้น้ำยาแอร์เร่งตรงนี้โอ้โหเขาแยกได้ดีเลยค่ะลูกค้าค่ะ บอกเลยนี่ตอนนี้เปิดแอร์อยู่แอร์เย็นเย็นนี่ค่ะเปิดเบาๆนะ แล้วก็มาช่วงด้านล่าง อันนี้ก็จะสามารถตั้งโทรศัพท์หรือลูกเหรียญอะไรได้หมดเลย แล้วตรงนี้ก็ทำเป็นช่องใส่แก้วกาแฟ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะตรงนี้นะใส่สบาย แล้วก็กันน้ำไหลออกมาในรถด้วย แล้วก็นี่จะเป็นเกี่ยวกับเกียร์ เกียร์เนี่ยเขาทำเป็น2 two-tone เก๋ๆนะคะ จะเป็นเกียร์เป็นเขาเรียกว่าสีดำตัดด้วยโครเมียมสีเงิน เขาทำเกียร์ออกมา รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ไปแล้ว ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าแต่ละรุ่นจะไม่มีเหมือนกันอันนี้หมวด ECO หมวด แล้วก็มีEco หมวด แล้วก็เป็นพวกอะไรนะ power หมวดมีหมดเลย แล้วก็รุ่นนี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเบรกมือ เบรกมือยังจับแบบเดิมแบบนี้นะคะ จับแบบนี้ วิธีง่ายๆนะ ส่วนมากลูกค้าเนี่ยบางคนน่ะยังไม่รู้การจับตัวนี้นะแนะนำอย่างหนึ่งค่ะ ว่าเวลาเราจับปล่อยนะ เราไม่ต้องออกแรงมาก เราดึงเบาๆปล่อยเบาๆก็พอค่ะ เวลาขึ้นก็เหมือนกัน ขึ้นเบาๆ ไม่ต้องแบบไปโหมมันเยอะจนกระทั่งว่าขึ้นมันล็อกจนแบบยกไม่ขึ้น เพราะมีลูกค้าบางคนน่ะเขาไม่มีแรงที่แขนแล้วเวลายกไปปุ๊บเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ก็เลยก็บอกเขาว่าวิธีง่ายๆ ไม่ต้องยกแรงค่ะ ค่อยๆผ่อนแรงแล้วค่อยๆปล่อยเอาโอ้โหง่ายมากๆเลยกับคุณลูกค้าบอกเลยเนาะ คันนี้ หลายอย่างในรถเนี่ยดูดีหมดแม้กระทั่งนี่เลยค่ะ ช่องใส่เอกสารก็กว้างนะคะ และที่สำคัญนี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ว้าวนี่ เขามีช่องสำหรับเอาไว้ใส่ของได้ด้วยอันนี้สามารถแช่ได้เนาะไอ้ที่มันใส่แช่ของได้ด้วย
ขวดน้ำอัดลมขวด ต่างๆเครื่องดื่ม
ขวดน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มต่างๆ ใส่ช่องนี้ได้เลยค่ะคุณลูกค้าขา เก๋ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันบ้างเนาะ นั่งแล้วก็ไม่อยากจะลงนะคะเพลงก็เพราะแอร์ก็เย็นสบายโอ้โห บอกเลยว่า Smart Cab คันนี้ดีจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราปิดประตูแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านท้าย เอาละนี่ส่วนด้านท้ายนะคะนี่เลยค่ะ บรรทุกบอกเลยรถคันนี้เอาไว้ทำอะไรทุกเงินทุกทองค่ะลูกค้าค่ะโอ้โหใหญ่ขนาดนี้ข้างในนะ liner แม็ก liner ข้างในแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยค่ะลูกค้ายังใหม่เอี่ยมมากเลยและดูช่วงท้ายนะคะคุณลูกค้าค่ะ จะเป็นโลโก้ของ Toyota Hilux ตัว E Vivo มีรายละเอียดบอกหมดทุกอย่างนะคะคุณลูกค้าและที่สำคัญนะคะนี่เลยค่ะมือจับของเขาเก๋มากๆเลยสำหรับ Hilux นะ คือของ Revo เนี่ยเขาจะเป็นแบบมือจับโครเมียมแล้วก็เส้นยาวๆโอ้โหหนูบอกว่ามันเก๋มากแล้วจับพอดีมือใหญ่มากๆเลยแล้วนี่ก็เป็นไฟถอยหลังเนาะแล้วก็มีบอกให้เรียบร้อยหมดเลยโอ้โหเวลาจะขึ้น นี่เลยแล้วมาดูไฟท้ายไฟท้ายมี2แบบจะเป็นสีขาวกับสีแดง บอกเลยว่ากลางคืนเวลาไฟเปิดมาน่าจะสวยจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ เก๋มากๆเลยแล้วด้านท้ายนะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมตัดสีดำเพราะอะไรด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือน เวลาขารองเหยียบขึ้นเนาะเวลาเหยียบขึ้นเนี่ยดูสิคะยังใหม่อยู่เลยแทบจะใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะลูกค้าขานี่เลยแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะเก๋ทำเป็น2สไตล์อยู่ในเขาเรียกว่าในโทนเดียวกัน เดี๋ยวเราเปิดท้ายดูกันนิดนึง โอ้โหบอกเลยค่ะคุณลูกค้าขานี่เลย แม็ก liner ใหม่ยิ่งกว่าใหม่อีกร่องรอยการใช้งานเนี่ยคือน้อยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาลองดูก่อน น้อยมากๆและที่สำคัญนะคะ คือรถเนี่ยเราจะเอาไว้ทุกขายของเอาไว้ทุกสัมภาระทุกอะไรโอ้โหมันจุมากๆเลยค่ะ ดูคุณภาพของ liner แล้วเนี่ยโอ้โห ใช้งานไม่สมบุกสมบันเลยนะคะคือใช้งานน้อยมากๆจริงๆค่ะคุณลูกค้าก็เลยบอกโจทย์เลยว่าตัวนี้นะคะถ้าลูกค้านะได้ไปน่าจะคุ้มมากๆเลยเพราะว่า รถก็ยังใหม่อยู่ liner ที่ทุกของอ่ะก็ใช้งานได้น้อยจริงๆและเดี๋ยวมาดู ตัวน็อตค่ะนี่เลยเดี๋ยวน้องเจพาดูตัวน็อตก็ด้านหลัง น็อตทุกตัวด้านหลังนะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าก็ยังเป็นน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะ สัญลักษณ์นะคะนี่เป็น CR ยังอยู่ตัว 4 ตัว L ก็ยังอยู่ครบนี่เลยค่ะเนี่ยฐานของเขาอันเดิมเลย บอกเลยทั้งซ้ายทั้งขวามีหมดครบทุกอย่างเหมือนเดิมเดี๋ยวให้น้องเจดูนั่น อันนี้คือทานขาดเรียกว่าตูดเดิมของเขาดีกว่าค่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลง บอกเลยคันนี้นะโปรโมทและโปรโมทอีกก็ยังชอบอยู่ดีเอาไว้บอกลูกค้าเลยว่าถ้าคุณลูกค้าชอบบรรทุกต้อง Hilux Revo คันนี้เลยเอาไว้ทุกเงินทุกทองทุกของได้ทุกอย่างเลยจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคุณลูกค้าว่าเจ้ารีปี 2018 คันนี้นะคะรูปลักษณ์สวยมากเป็นสีขาวนวลเชียวละค่ะลูกค้าค่ะคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถพี่เบิ้มของเราอีกหนึ่งคัน สำหรับในเต็นท์ของเราลูกค้าท่านใดนะคะชอบสไตล์แบบดุดัน สไตล์แบบเป็นแบบเขาเรียกว่ากระบะลุยหน่อยนะคะ เอแนะนำเลยว่าให้เป็นตัว รีโวคันนี้เลยค่ะ บอกเลยโฉมสวยมาก แล้วก็ใหญ่มากเหมาะสำหรับการใช้งานจริงๆค่ะคุณลูกค้าที่สำคัญนะคะ ราคาก็ไม่สูงด้วย ย้ำเลยค่ะว่าราคาก็ไม่แพงด้วย วันนี้เจ้ารีโวปี 2018 ราคาที่เอทำโปรโมชั่นณวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะ ราคาที่ทำคือ 459,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ ราคาไม่สูงสามารถจับต้องได้จับต้องได้แน่นอนค่ะคุณลูกค้า ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าคะราคาโปรโมชั่นแค่ 199 บาท คุณลูกค้ามารับรถคันนี้ไปเลยค่ะ วันเดียวจัดจบก็มีไปแล้ว รีโวนะคะ เรามีหลายคันมากหลายสีมาก ตอนนี้นะ เราจัดเข้ามาอยู่ในโชว์รูมของเราไม่ต่ำกว่า 10 คันมีแน่นอน และที่สำคัญวันนี้ตอน 4:30 ได้พาลูกค้าไปไลฟ์ดูแล้วว่า มีรถเข้ามาอีกประมาณ 20 คัน ดิบๆเลยค่ะลูกค้าคะยังไม่ได้ทำอะไรเลย อยากให้ลูกค้าเห็นเลยว่ารถทุกคันเราเน้นจริง ๆ เรื่องคุณภาพ เน้นจริง ๆ เรื่องการที่ชนหน้าชนหลังมาที่ลูกค้าเคยการันตีกับเราไว้ว่า จริงหรือเปล่าน้องเอ อย่างที่น้องเอบอกเลยค่ะว่าวันนี้จริงเราขายความจริงกันที่ TR คาเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อวานเป็นวันดีวันที่ 15ทำโปรโมชั่น 99 บาทไปกับน้องหนิง มีลูกค้าทักมาซื้อกันหลายคนเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเอได้จับจองไปแล้วประมาณ 7 คนเลยค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวอีก 2 วันลูกค้าจะมารับรถแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานรับรถเรื่อยๆค่ะทุกวัน 7 คนนะคะลูกค้าค่ะ7 คนเลยค่ะ ซื้อโปรโมชั่นของเอไปเสียดายจังเลยที่ลูกค้า บางคนเมื่อวานไม่ได้เข้ามาร่วมโปรโมชั่นกับเราด้วย โปรโมชั่นนายให้เป็นโปรวันเดียวเมื่อวานเป็นวันดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ แต่วันนี้ก็ยังมีโปรอื่นอีกนะคะ เช่นวันนี้ที่เอแจ้งไปเลยว่าโปร 199 บาทเราก็มีเนาะ จัดคันนี้คันเดียวจบเลยค่ะ 199 หรือจะเป็นโปรโมชั่น 0% นาน 1 ปีเราก็มีให้ หรือจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย โปรโมชั่นดอกเบี้ย 2.59 โอ้ย ถูกกว่าที่เคยเป็นโปรโมชั่นอีก เราก็ทำให้ได้ ที่แน่ ๆ นะคะไฟแนนซ์เรา 12 สถาบันนั่งรอลูกค้าอยู่ที่นี่ทุกวันนะคะลูกค้าทุกวันทำการเรานั่งอยู่ที่นี่แน่นอนค่ะ ขอให้ลูกค้านะคะ แวะมาชมเราที่เสรีไทย 73 จะเป็นช่วงไหนก็แล้วแต่เรายินดีต้อนรับ หรือถ้าลูกค้าแวะเข้ามาชมรถหรือไม่ได้รับรถกลับไป ไม่ต้องไปกังวลใจนะคะ วันนี้แค่ลูกค้ามาแจกรอยยิ้ม ให้เราได้มีความสุขกันไปทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวพนักงาน แค่นี้เราก็สุขใจแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ ย้ำอีกทีนะคะว่า r ีโวตัว 2018 คันนี้นะคะ ราคา 459,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลยแล้วทักหาเออ่ะเดี๋ยวเอาเบอร์เอไปหน่อยนะคะ จะได้โทรหากันคุยกันได้ว่าน้องเอครับพี่สนใจรุ่นนี้รุ่นนี้ แคปหน้าจอแล้วทักมาหาเอได้เลย เบอร์เอนะคะ 09555522282 ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ 095 555 222 82 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เบอร์นี้นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line นะคะ เปิด 24 ชั่วโมงเลย ถ้าลูกค้าสนใจทักมาหาเอได้นะคะ ไม่ว่าจะถามเจ้ารีโวคันนี้ หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นในเต็นท์ในโชว์รูมของเรา เรามีให้หมดค่ะ แค่ลูกค้าอยากจะดูคันไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ หรือจะเป็นฝ่ายขายท่านใดที่ติดต่อกันอยู่ ก็ขอให้ลูกค้าคุยได้เลยนะคะว่าถามได้ทุกอย่างเลยสำหรับฝ่ายขายทุกๆท่านนะคะอ่ะวันนี้เวลาก็ล่วงเลยมานานแล้ว ยังไงเดี๋ยวถ้าลูกค้าทานข้าวกันแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วย ก็ขอให้มีความสุขคืนนี้ให้นอนหลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าน้องเอมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ หรือจะเป็นรถคันไหน เอามาให้ลูกค้าดูคันต่อไป วันนี้น้องเอขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ